สวัสดีครับ เราก็มาดูเหรียญ มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เป็นขวัญใจหลายๆคนนะครับ ก็คือเหรียญ FLOKI นะครับ FLOKI เนี่ยใน trade setup ผมก็จะคล้ายๆเปเป้เลยนะครับ ในมุมมองที่วิ่งเป็น ห้า คลื่นเนาะนะเราจะตาม ห้า คลื่นนะครับ ห้า คลื่นแล้วก็จบชุดในลักษณะของ Bear Divergence นะครับของ Time Frame Week เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าคิดว่าน่าจะเกิดแล้วนะครับ และ Sto Week กำลังหักหัวลงด้วย ในก่อนหน้านั้นเนี่ยคือได้ทำนะครับในมุมมองของ wave ห้า เห็นไหมครับ ตีกรอบไว้เนี่ยนะครับชุดแรกนะครับตั้งแต่ Fibo ศูนย์จุดห้า หกสิบเอ็ดจุดแปด และ เจ็ดสิบแปดจุดหก ที่ราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ นะครับราคาก็ไปถึงพอดีนะ แล้วก็ปรับตัวย่อลง อ่ะเรามาดู play กัน เรามาดู play นี้เลยนะครับว่า FLOKI เราจะมองไงต่อนะ ในภาพ Day เนี่ย FLOKI นะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าเกิด bearish divergence day ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ลูกนี้นะครับ ลูกก่อนหน้าก็มี ทีนี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าจบคลื่นไปแล้วก็ได้นะครับ โดยไส้ในเนี่ยอาจจะวิ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หลุด trend line เห็นไหมหลุด trend line ตรงนี้แล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวนะครับ ปรับตัววกขึ้น เพื่อที่จะ retest trend line ที่ตกลงมาอยู่ก็ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่ะแต่ปรับตัวของ trend line แบบนี้ นะครับ เหมือนจะหลุดนะ แต่ว่า ดูอย่างนี้เนี่ยอาจจะอาจจะยังหลุดไม่ดีก็ได้นะ อาจจะยังหลุดไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงมานะครับ ขึ้นไปแล้วแบบนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งขา short เนี่ยคิดผมคิดว่าน่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับ แต่ว่า ต้องรอราคาเขาขึ้นไป retest ก่อน ขึ้นไป retest ก่อนนะครับ ขึ้นไป retest ก่อนชุดนี้ ในภาพตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมองตั้งแต่โซนราคาของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด นะครับ สองแปดหก และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ หรือสูงสุดเลยเนี่ยผมมองเลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสองห้า กรอบตรงนี้ ทั้งหมดในการที่จะมองว่าราคาสามารถจะปรับตัวขึ้นไปได้เห็นไหมครับ T-test แล้วลงต่อนะครับ ฝั่งขา short เนี่ยน่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับ โดยเอา stop loss ยอด high เนี่ยเป็นก่อนหน้าในลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งขา long เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหม อืมดูสักสี่ชั่วโมงนิดนึงนะครับว่ามีปัจจัยไหมสักสี่ชั่วโมงเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้นะครับ น่าจะได้แต่ผมว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงไปหน่อยนะสี่ชั่วโมงเนี่ยยังไม่มี สัญญาณกลับตัวอะไรนะครับ bull divergence สี่ชั่วโมงก็ยังไม่มี มีเพียงเป็นแค่การลงมาแตะจุด oversold มากกว่านะครับ Sto ก็มีการขึ้น เพราะฉะนั้นการลงชุดนี้เนี่ยมองเป็น time frame ย่อยเนี่ยมองเป็นห้าคลื่นค่อนข้างที่จะชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับ อาจจะเป็น wave หนึ่งของขาลงอยู่ก็ได้ wave wave หนึ่งนะครับของขาลงแบบนี้อยู่ก็ได้ แล้วก็อาจจะวิ่งเป็นสามคลื่นเป็น wave สอง นะครับและลง สาม แบบนี้อยู่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่า ฝั่งขา long เนี่ยถ้าเล่นเนี่ย ต้องมี stop loss แน่นๆนะ เพราะว่าถ้าหลุดพรวดลงไปเนี่ย ไปข้างล่างเลยนะครับ เปเป้นะอ่าขอโทษที Floki นะครับ ก็ ต้องรอดูแล้วกันนะ รอดูแล้วกันว่าจะยังไงต่อนะ อืมทรงคล้ายๆเปเป้นะ พูดผิดพูดถูกนะ เอ่อตรงนี้นะครับยังยังดูเป็นฝั่งขาลงอยู่แล้วกันนะครับสำหรับ Floki นะ จะคล้ายๆกับเปเป้ เปเป้กับบ้องเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ Floki เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นคิชชูนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ ยังไงก็มีเกณฑ์ stop loss ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Floki ก็ประมาณนี้นะครับ